รับซื้อเหรียญราคาสูงสุดถึง 500,000 บาท จะมีข้อมูลยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาให้ความรู้เรื่องการรับซื้อเหรียญนะครับราคาสูงสุดถึง 500,000 บาท มีข้อมูลยังไงต้องดูตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูพระที่เคยเหมามาก่อนนะครับพระเนี่ยก็รับเหมานะครับถ้าไปต่อได้หรือถ้าเป็นพระดีนะก็รับเหมาเหมือนกันนะครับเริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้นะครับรู้สึกจะเป็นสมเด็จโตนะครับก็เป็นพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังของเมืองไทยนะครับองค์นี้เหมามาได้ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็เหมามานะครับก็ด้านล่างฐานจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ใครที่อยากบูชาสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับราคาแบ่งปันนะพระองค์นี้ก็เป็นพระเหมานะครับ องค์ที่สองนะครับนี่องค์นี้เป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ เมืองฉะเชิงเทรานะครับ2460องค์นี้เป็นพระเหมานะครับบอกไว้ก่อนนะว่าพระเหมานะครับก็คือเหมามานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าพระเหมาเนี่ยก็ต้องมีทั้งของดีแล้วก็ของ รวมๆผมพูดตรงๆเลยนะครับมีทั้งพระแท้พระก้ำกึ่งนะครับแล้วก็พระวัดใจฉะนั้นเนี่ยพระเหมาเนี่ยก็ถ้าไปต่อได้ถ้าดีนะถ้าถูกใจว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับก็อาจจะรับเหมานะ ราคาเนี่ยโอ้โหบอกตรงๆว่าเคยเหมามาสูงสุดนะครับจริงเยอะมากๆนะก็ น่าจะเกือบ เขาเรียกว่าอะไรก็หลายหมื่นอยู่นะครับน่าจะเกือบแสนนะครับเคยเหมามาเมื่อนานมาแล้วนะก็อันนี้ทยอยเอามาให้ดูนะครับว่ามีข้อมูลมี รายละเอียดยังไงบ้างก็แล้วกันนะใช้คำนี้เนาะโอเค นะครับ องค์ที่3นะครับองค์นี้รู้สึกจะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับก็พระเหมานะพูดตรงๆอยู่แล้วนะครับก็วัดใจนะครับใครอยากบูชาอยากได้ไปก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับพระเหมาเนี่ยวิธีการซื้อขายเนี่ยก็แนะนำเลยนะก็คือเล่นแค่ชอบเช่าแค่รู้นะครับอะไรที่เราไม่รู้ไม่แน่ใจยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งอย่าเพิ่งวัดนะครับเรียกได้ว่าเล่นแค่ เขาเรียกว่ายังไงอะ ระดับฝีมือตัวเองนะครับเพราะว่าพระเหมาพระวัดใจเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใครเล่นแบบไม่รู้อยู่แล้วนะครับต้องเล่นแค่ชอบเช่าแค่รู้ก็แล้วกันเนาะ องค์ที่4นะครับเป็นหลวงพ่ออะไรก็ให้ดูด้านหน้าก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ก็เป็นเหรียญสวยๆนะครับ พระราชธรรมาภรณ์นะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ นครปฐม นี่ก็25น่าจะ06เนาะโอเคนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นรูปพัดยศนะครับ โอเค แล้วก็ถัดไปนะครับ เหรียญสุดท้าย นะครับ รู้สึกจะเป็น หลวงพ่อเกษมนะครับ ก็พระวัดใจนะครับ ก็อันนี้เหมามานานแล้ว นะครับ ก็ นี่ ก็เล่นแค่ชอบเช่าแค่รู้นะครับ อะไรที่เรารู้อะไรที่เราแน่ใจก็ค่อยเช่าก็แล้วกันเนาะอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจรู้สึกก้ำกึ่งไม่มั่นใจเลย <coughs> ก็อย่าเพิ่งนะครับโอเค เรื่องของพระเหมาวันนี้จบไป ต่อมามาเข้าสู่เรื่องของเหรียญกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทสมัยรัชกาลที่9นะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าเชื่อว่าทุกคนมีกันทุกบ้านอยู่แล้วนะ แต่ว่าเหรียญ10 บาทแบบไหนนะครับ ที่มีราคาซื้อขายแพงเหรียญ10 บาทแบบไหนราคา10 บาทเท่าหน้าเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามแล้วก็มารับชมรับฟังกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนิดนึงนะว่าเหรียญ10 บาทสมัยรัชกาลที่9เนี่ยบางเหรียญนะครับบางเหรียญนะบาง ปีพศนะครับ ราคาแพงสูงสุดอยู่ที่เหรียญละ 500,000 บาทนะครับ แต่ หลายๆปีพศนะครับ ราคาเพียง 10 บาทเท่าหน้าเหรียญเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มขึ้นรถลงเรือนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนิดนึงนะว่า เหรียญ10 บาทนะครับ ปีแรกที่มีคนซื้อขายนะครับก็คือปี 31 นะครับเหรียญ10 บาทปี 31 ในปัจจุบันราคาซื้อขายนะครับ จะอยู่ที่เพียงเหรียญละ หลักร้อยกลางๆ ไปจนถึงหลักพันนะครับ ขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง 1 สภาพนะครับ สภาพ 2 ความสวยงามนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็พบเจอได้ค่อนข้างน้อยและบางคนเนี่ยว่ากันว่าหลุดออกมาใน ระบบหมุนเวียนค่อนข้างยากนะครับ ระบบหมุนเวียนคืออะไรก็คือ เวลาเราไปซื้อ เวลาเราใช้เงินนะครับ แล้วเราได้เงินทอนมานะ ไม่ว่าเราจะไปซื้อกับร้านใดนะครับ หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะ ซื้อสินค้าบริการอะไรก็แล้วแต่ ถ้าได้เงินทอนมานั่นแหละครับ เรียกว่าระบบหมุนเวียน ซึ่ง ปัจจุบันนี้เหรียญ10 บาทปี31พบเจอได้ยากมาก เพราะว่าเหรียญน่ะผลิตแค่ 60,200 เหรียญเองนะครับโหเรียกได้ว่าผลิตน้อยสุดๆไปเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า หาเจอได้ยากแล้วนะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในมือนักสะสมซะเยอะนะครับ ปีที่2นะครับ มีอีกปีหนึ่งที่คนจะพบเจอได้บ่อยหน่อยในช่วงนี้นะ แต่ว่าก็ยังไม่แพงนะครับ ก็คือเหรียญ10 บาทปี 2541 นะครับเหรียญ10 ปี 2541 นะครับในปัจจุบันนี้ซื้อขายอยู่ที่สภาพสวยๆเนี่ยเหรียญละ100 บาทนะครับ10 บาทปี 2541 ก็เรียกว่ายังไม่ค่อยแพงนะครับแต่น่าเก็บสะสมเท่าที่ผมจำได้เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ 980,000 เหรียญนะครับก็ถือว่าผลิตค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะสำหรับเหรียญ10 บาทปี 2541 นะครับผลิตน้อยมากนะแล้วก็อันดับที่1นะครับเหรียญ10 บาทที่มีมูลค่าแพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับในตอนนี้นะครับก็คือเหรียญ10 บาทปี 2533 นะครับ บวกไปอีก2ปีพศนะเหรียญนี้ปี31ใช่ไหมปีที่แพงเนี่ยคือปี2533นะครับในปัจจุบันเหรียญ10ปี33นะครับราคา เหรียญ10ปี33เนี่ยถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานใดๆนะครับราคาเนี่ยนักสะสมรับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ 500,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปี33นะแต่มีแต่ตลอดนะครับเพราะว่าเหรียญนี้พบเจอการปลอมแปลงเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่ามีคนเอาของปี37เนี่ยมาเจียหางออกนะครับเขาเรียกว่าเล่นเหลี่ยมเล่นแบบโอ้โหไม่เขาเรียกว่าคนพวกนี้เนี่ยนิสัยไม่ดีนะครับปลอมแปลงเหรียญนะครับมีโทษนะครับผมบอกแล้วนะการปลอมแปลงเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็น สกุลเงินใดหรือเงินของประเทศใดมีโทษทางกฎหมายนะครับการปลอมแปลงเงินตราเป็นโทษสากลนะครับฉะนั้นอย่าหาทำนะครับเพราะว่านักสะสมเขาดูออกนะ แล้วก็เหรียญที่มีมูลค่าสูงขนาดนี้ผมเชื่อเลยว่าหายากมากๆนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตมีเพียง100เหรียญเท่านั้นเองก็ บอกแล้วว่าเหรียญ10ปี33เนี่ยแพงสุดเนี่ยอยู่ที่ 500,000 บาทกันเลยทีเดียวโอเคก็คลิปนี้ผมมาให้ข้อมูลความรู้ดีๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะหวังว่าเพื่อนๆจะฟังจนมาถึงตรงนี้ถ้าใครฟังจนจบเนี่ยก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่คอยติดตามรับชมกันมาอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ